จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ คุ้นๆกับประโยคนี้กันบ้างไหมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยด้านวิศวกรรมอันดับหนึ่งของประเทศได้ แต่ว่าเขานั้นกลับมีความคิดที่แตกต่างครับ ที่ไม่ได้เอาแต่เรียนรู้วิชาในตำราเรียน เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัว และก็นำมาประยุกต์ใช้ได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่กลับกลายเป็นว่ามันทำให้เขากลายเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่นครับ จนถูกอาจารย์ใหญ่เพ่งเล็งเป็นพิเศษ และหลังจากจบการศึกษาเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วเรื่องราวของชายหนุ่มอัจฉริยะคิดนอกกรอบคนนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Three Idiots หนังได้เริ่มต้นมาที่ฟารานนะครับ เขาได้รับข่าวมานะครับว่ามีคนเจอตัวแรนโช เพื่อนสนิทสุดรักของเขา ที่หลังจากจบมหาวิทยาลัยไปก็ไม่เคยมีใครได้ข่าวเขาอีกเลย ฟารานเนี่ยก็เลยรีบโทรหาเพื่อนสนิทอีกคนนึงนะครับ ที่มีชื่อว่าราจู เพื่อจะออกไปตามหาแรนโช หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ไปพบกับชาตูครับ เพื่อนสมัยเรียนที่เป็นอดีตคู่แค้นกับแรนโช และก็เป็นคนที่บอกข่าวเรื่องแรนโชให้กับทั้งสองคนรู้ด้วย โดยในตอนนี้เนี่ยชาตูก็ประสบความสำเร็จมากครับ แล้วก็มีเงินทองมากมาย เขานั้นก็เลยต้องการจะให้ฟาราน ลาจู แล้วก็แรนโช มาขอโทษเขานะครับ ที่เคยทำให้เขาต้องอับอาย เมื่อครั้งยังเป็นนักเรียนอยู่ และเขาเนี่ยก็บอกฟารานกับลาจูไปนะครับ ว่าตอนนี้แรนโชอยู่ที่ไหน และเมื่อฟารานกับลาจูรู้นะครับ เขาก็เลยรีบขึ้นรถเพื่อออกเดินทางไปตามหาแรนโชทันที โดยเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขา มันก็เริ่มต้นสมัยที่เพิ่งจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยวิศวกรรมได้นะครับ ทั้ง 3 คนเนี่ยได้เป็นรูมเมทกัน ซึ่งฟารานเนี่ยก็เป็นคนไม่ชอบด้านวิศวกรรมเลยครับ แต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยก็อยากจะให้เรียนที่นี่ เขาก็เลยต้องทำตามพ่อ ส่วนราจูเนี่ยก็ต้องการจะเรียนวิศวกรรม เพื่ออนาคตที่ดีของเขา แต่ว่าแรนโชเนี่ยก็ต่างออกไปครับ เขาเป็นหนุ่มที่ฉลาด และก็ชอบคิดนอกกรอบ และในมหาวิทยาลัยนี้ก็มีผู้อำนวยการนะครับที่ชื่อว่าวีรู ฉายาของเขาก็คือไวรัส เขาเป็นคนที่อัจฉริยะครับ และก็เชื่อในความสำเร็จ เขาได้พูดให้นักศึกษาที่เข้ามาใหม่ฟังนะครับ ถึงปากกาที่นักบินอวกาศใช้บนเครื่องบิน ที่สามารถเขียนได้ แม้ในสภาวะที่ไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งเขานั้นก็ได้มาจากอาจารย์ของเขาอีกทีนึง และปากกานี้เนี่ยก็จะส่งต่อให้กับนักศึกษาที่มีผลงานวิชาการที่โดดเด่นที่สุดในรุ่น เพื่อเป็นการสืบทอดต่อไป และมันก็ทำให้นักศึกษาทุกคนเนี่ยต้องการจะได้ปากกาด้ามนั้นครับ แต่ว่าแรนโชเนี่ยกลับคิดต่างออกไป เขาได้ถามอาจารย์ออกไปนะครับว่าถ้าปากกามันใช้ยากในอวกาศทำไมนักบินอวกาศถึงไม่ใช้ดินสอ ซึ่งมันทำให้ผู้อำนวยการเนี่ยเสียหน้าไปเลยครับ แล้วจากนั้นเนี่ยแรนโชก็เลยกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่ว ว่าเขานั้นเป็นคนที่แปลกนะครับ แม้แต่ในห้องเรียน เขานั้นก็ตอบคำถามที่อาจารย์ถามมาได้อย่างถูกต้องง่ายดาย เพียงแต่ว่าคำตอบของเขามันไม่ใช่ตามแบบฉบับในตำราเรียนของเขาเท่านั้น เขาก็เลยโดนอาจารย์ไม่ชอบขี้หน้าครับ และก็ไล่เขาออกจากห้องเรียนอยู่บ่อยๆ แต่ว่าแรนโชเนี่ยก็ไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคแต่อย่างใด เมื่อเขาโดนไล่ออกจากห้อง เขานั้นก็ย้ายไปเรียนที่ห้องเรียนอื่นเรื่อยๆครับ ซึ่งมันก็มีนักเรียนอีกคนนึงที่มีความสามารถเหมือนกันกับเขา และคนนั้นก็มีชื่อว่าจอย จอยนั้นก็เป็นคนที่มีความสามารถมากครับ แต่ว่าผลงานเฮลิคอปเตอร์ติดกล้องของเขา ผู้อำนวยการเนี่ยกลับมองว่ามันไม่มีประโยชน์ เขานั้นก็เลยไม่สามารถจบได้พร้อมกับเพื่อนของเขา สร้างความเสียใจให้กับจอยเป็นอย่างมาก แรนโชเมื่อเห็นจอยเศร้านะครับ เขานั้นก็เลยหยิบผลงานประดิษฐ์ของจอยมาต่อยอด แล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้คนอื่นได้เห็นศักยภาพที่แท้จริง แล้วจากนั้นเนี่ยแรนโชก็ได้ปรับปรุงผลงานเฮลิคอปเตอร์ติดกล้องของจอยได้สำเร็จ แต่กลับกลายเป็นว่าจอยเนี่ยผูกคอตายในห้องไปซะแล้ว สร้างความเสียใจให้กับแรนโชเป็นอย่างมาก แรนโชก็เลยบอกผู้อำนวยการไปนะครับว่า สิ่งที่ทำให้จอยต้องตาย มันเป็นเพราะแรงกดดัน และก็ความคิดที่จะต้องสำเร็จเหมือนในตำรา และความสำเร็จก็ไม่ได้วัดกันที่คะแนนสอบเพียงอย่างเดียว ผู้อำนวยการเนี่ยก็เลยโกรธแรนโชมากครับ และก็หาว่าแรนโชเนี่ยกำลังสอนเขาอยู่ ก็เลยลากแรนโชไปที่ห้องเรียน และก็บอกให้แรนโชเนี่ยลองสอนอะไรก็ได้ ให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ แรนโชเนี่ยก็เลยเขียนคำศัพท์ทางวิศวกรรมขึ้นมา2คำ และก็ให้ทุกคนลองหาความหมายของมันภายใน 30 วินาที ซึ่งทุกคนเนี่ยก็รวมถึงผู้อำนวยการด้วยนะครับ และเขาก็รีบเปิดหาความหมายในหนังสือ แต่ก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถหาความหมายของมันได้ แรนโชก็เลยบอกนะครับว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้ผลในชีวิตจริง การที่ทุกคนมัวแต่นั่งหาคำตอบ เพื่อจะตอบคำถามให้ได้ แต่มันก็ไม่ช่วยให้เราเนี่ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติม นอกเหนือจากคำถามเลย ซึ่งแรนโชเนี่ยก็เฉลยนะครับว่าคำศัพท์ทั้งสองคำนี้เอามาจากชื่อของฟาราน และก็ราจู คนทั้งห้องเนี่ยก็เลยตะลึงไปเลยครับกับสิ่งที่แรนโชทำตัดมาที่ส่วนของฟารานนะครับ เขานั้นก็เป็นคนชอบถ่ายรูปสัตว์ และเขาก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แต่ว่าพ่อของเขาเนี่ยกลับมองนะครับว่ามันไม่สามารถเลี้ยงชีพได้ ก็เลยให้ฟารานเนี่ยมาสอบเข้ามหาวิทยาลัยวิศวกรรม ส่วนราจูเนี่ยก็มีครอบครัวที่ยากจนครับ ราจูก็เลยถูกคาดหวังจากที่บ้าน ว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ ซึ่งแรนโชเนี่ยก็เข้าใจ แต่ว่าเขาก็อยากจะให้เพื่อนมองอะไรที่แตกต่างออกไปบ้าง นอกจากความสำเร็จตามตำรา ซึ่งต่อมาหลังจากนั้นนะครับแรนโชก็ได้เจอกับเปีย หญิงสาวที่มีคู่หมั้นเป็นหนุ่มไฮโซ ที่มองทุกอย่างเป็นเพียงวัตถุนะครับ และก็วัดระดับจากราคาของพวกนั้น แรนโชเนี่ยก็เลยเข้าไปเตือนนะครับว่าให้เปียเนี่ยเลิกคบกับหนุ่มคนนั้น เพราะว่าเธอนั้นจะไม่มีความสุขในชีวิต แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเปียคือลูกสาวของผู้อำนวยการครับ และในตอนนี้เนี่ยราจูก็เครียดมาก เขานั้นไม่อยากจะสอบตก แต่แรนโชก็บอกนะครับว่าให้พวกเขาเนี่ยศึกษาเพื่อความรู้ ไม่ใช่เพื่อเงินเพียงอย่างเดียว ไม่งั้นมันก็จะเป็นเหมือนชาตูที่สนใจแต่เรื่องการเรียน และก็ไม่สนใจอย่างอื่นเลย ซึ่งต่อมาเนี่ยแรนโชก็เหมือนจะคิดแผนอะไรบางอย่างได้ โดยชาตูเนี่ยก็ได้รับหน้าที่เป็นตัวแทนนักศึกษาขึ้นกล่าวในวันครูนะครับ แต่ว่าตัวเขานั้นก็ไม่ถนัดภาษาฮินดู ก็เลยทำได้แค่จำไปเท่านั้น แล้วก็ไปพูดตามที่จำไว้ โดยที่เขานั้นไม่ได้สนใจความหมายของมันเลยครับ แลนโชก็เลยแกล้งเปลี่ยนแปลงสคริปต์ของชาตู ซึ่งเขาเองนั้นก็อยากจะสอนให้ราจูรู้ว่าการท่องตามตำราอย่างเดียว มันไม่ได้ดีเสมอไป แล้วจากนั้นเมื่อถึงวันที่ชาตูต้องขึ้นไปพูด เขานั้นก็พูดแบบถูกๆผิดๆครับ และความหมายที่เขาพูดออกมามันก็ตลกมาก จนทำให้เขานั้นต้องขายหน้าต่อทุกคน ชาตูนั้นก็เลยแค้นแรนโชมากครับ และเขาก็สาบานนะครับว่าเขาจะต้องประสบความสำเร็จให้ได้ และเมื่อเวลาผ่านไป เขานั้นก็นัดแรนโช ฟารานแล้วก็ลาจูมาเจอเขานะครับ เพื่อที่จะดูนะครับว่าใครประสบความสำเร็จมากกว่ากัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแรนโชก็ได้เจอกับเปียอีกครั้ง และแรนโชก็ได้แสดงให้เปียได้เห็นจริงๆ ว่าคู่หมั้นของเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับเธอเลย โดยเขานั้นก็แกล้งให้เปียเนี่ยทำนาฬิกาที่คู่หมั้นเธอซื้อให้หายนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าคู่หมั้นของเธอเนี่ยโกรธมาก แล้วก็ห่วงแต่นาฬิกา เปียนั้นก็เลยตาสว่างขึ้น แล้วก็บอกเลิกคู่หมั้นเธอทันที ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยแม่ของราจูก็ได้โทรมาบอกแรนโชนะครับว่าพ่อของราจูเนี่ยอาการแย่มาก ให้รีบมาดูหน่อย แรนโชก็เลยรีบไปที่บ้านของราจูครับ และก็บังเอิญเนี่ยว่าเปียนั้นเป็นหมอ เขากับเธอก็เลยรีบพาพ่อของราจูไปส่งที่โรงพยาบาล ซึ่งราจูเนี่ยก็ซาบซึ้งน้ำใจของแรนโชมากครับ และจากเหตุการณ์นี้เอง มันก็ทำให้เปียเนี่ยเริ่มตกหลุมรักแรนโชขึ้นมา จากนั้นต่อมานะครับเมื่อถึงวันสอบทั้ง 3 คนเนี่ยก็ได้ทำข้อสอบกันอย่างเต็มที่ แต่ผลออกมาเนี่ยฟารานกับราจูได้อันดับสุดท้ายทั้งคู่ แต่ว่าแรนโชเนี่ยกลับได้คะแนนอันดับหนึ่งแรนโชก็เลยพนันกับผู้อำนวยการนะครับว่าแม้ฟารานกับราจูจะสอบได้อันดับโล แต่ว่าอนาคตของเขาจะได้งานที่ดีอย่างแน่นอน ผู้อำนวยการเนี่ยก็รับคำท้าของแรนโช โดยถ้าหากว่าฟารานและราจูได้งานที่ดีนะครับผู้อำนวยการเนี่ยจะยอมโกนหนวดออก ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาในเวลาปัจจุบัน ตอนนี้ฟารานลาจูแล้วก็ชาตู พวกเขาได้ออกตามหาแรนโชนะครับจนมาถึงที่บ้านของแรนโช แต่กลับพบว่าคนที่เขาเจอเนี่ยไม่ใช่แรนโชที่เขารู้จัก ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าแรนโชเหมือนกันครับ และเมื่อเขาเห็นรูปถ่ายรวมรุ่น เขาก็พบว่าหน้าของแรนโชได้ถูกเปลี่ยนให้เป็นชายคนนี้แทนทำเอาทั้ง 3 คนเนี่ยงงกันใหญ่เลยครับ ซึ่งราจูเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าชาตูไปได้ที่อยู่ของแรนโชมาจากไหน ชาตูก็เลยเล่าให้ฟังนะครับว่า เขากำลังติดต่อเจรจาธุรกิจกับนักประดิษฐ์ชื่อดัง ที่มีชื่อว่าพุนซุก และเลขาของชาตูก็ได้พบกับแรนโช ในระหว่างที่มาคุยธุรกิจกับพุนชุก เขาก็เลยสืบจนรู้ว่าแรนโชอยู่ที่ไหน ฟารานเนี่ยก็เลยไปหาชายคนนั้นครับ จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าชายคนนี้มีชื่อว่าแรนโชจริง ๆ แต่ว่าแรนโชเพื่อนของเขาก็เป็นเพียงแค่ลูกคนสวนที่บ้านเท่านั้น โดยแรนโชเนี่ยก็แอบใส่ชุดนักเรียนของเขา แล้วก็เข้าไปเรียนแทนนะครับ จนวันหนึ่งเนี่ยถูกอาจารย์จับได้ พ่อของชายคนนี้ก็เลยส่งแรนโชไปเรียนแทน และก็ให้เอาใบปริญญามาให้ได้ ในชื่อของลูกชายเขา ซึ่งหลังจากได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ฟารานกับลาจูก็มุ่งหน้าไปต่อ เพื่อจะไปตามหาเพื่อนของเขาให้ได้ ตัดภาพกลับมาในอดีตอีกครั้งนะครับ เวลาเนี่ยก็ได้ผ่านไปกว่า 4 ปี ที่พวกเขาร่ำเรียนอยู่ที่นี่ และในตอนนี้มหาวิทยาลัยก็มีงานสัมภาษณ์งานเกิดขึ้น ผู้อำนวยการก็ได้บอกราจูกับฟารานนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยไม่มีทางได้งานดีๆอย่างแน่นอนทำเอาฟารานกับราจูเนี่ยเสียใจมาก ที่ผู้อำนวยการพูดกับเขาแบบนี้ และในคืนนั้นเนี่ยเขาก็เลยกินเหล้าเมาเพื่อปลอบใจตัวเองนะครับ ซึ่งแรนโชเนี่ยก็ได้บอกกับเพื่อนของเขานะครับว่าที่เขาสอบได้ที่หนึ่งมันเป็นเพราะเขารักในเครื่องจักรและก็สนใจในด้านนี้ แต่ฟารานเนี่ยไม่ใช่ ฟารานมีสิ่งที่ตัวเองถนัดอยู่แล้ว นั่นก็คือการถ่ายรูป โดยแท้จริงแล้วเนี่ยฟารานได้พยายามเขียนจดหมายถึงช่างถ่ายภาพสัตว์นะครับที่เขานั้นชื่นชอบ เพื่อหวังจะได้ไปฝึกงานกับช่างภาพคนนั้น แต่เขาก็กลัวพ่อของเขาจะรู้เรื่อง ก็เลยไม่กล้าจะส่งจดหมายไป ส่วนราจูเนี่ยก็ขี้กลัวเกินไปครับถ้าหากว่าก้าวข้ามความกลัวของเขาได้เขาก็จะสามารถมีอนาคตที่ดีกว่านี้ราจูเนี่ยก็เลยแซวแรนโชกลับไปนะครับว่าแรนโชเองเนี่ยก็กลัวที่จะสารภาพรักกับเปียเหมือนกันแล้วจากนั้นราจูกับฟารานเขานั้นก็เล้าหรือให้แรนโชเนี่ยไปบอกรักเปียในคืนนี้แรนโชก็เลยบุกเข้าไปห้องของเปียครับแต่ด้วยความเมาของฟารานกับราจูพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ดันไปโวยวายและก็ฉี่ที่หน้าประตูบ้านของผู้อำนวยการผู้อำนวยการเนี่ยก็เลยออกมาดูครับและก็เห็นว่าเป็นราจูซึ่งพอในตอนเช้าเนี่ยผู้อำนวยการก็เลยเรียกราจูไปคุยในห้องและเขาก็ได้ไล่ราจูออกจากมหาวิทยาลัยทำให้ราจูเนี่ยเสียใจเป็นอย่างมากครับเขานั้นก็เลยขอร้องนะครับว่าอย่าไล่เขาออกผู้อำนวยการก็เลยเสนอกลับไปนะครับว่าจะไม่ไล่ออกก็ได้แต่ว่าเขาจะไล่แลนโชออกแทนราจูเนี่ยก็รักเพื่อนมากครับไม่อยากให้เพื่อนต้องมาลำบากเขาก็เลยตัดสินใจกระโดดจากหน้าต่างห้องผู้อำนวยการลงมาเพื่อหวังจะฆ่าตัวตายนะครับแลนโชกับฟารานเนี่ยก็เลยรีบพาตัวเขาไปที่โรงพยาบาลแต่ว่าอาการของราจูก็สาหัสมากและไม่ว่าจะทำยังไงเขาก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาแลนโชเนี่ยก็เลยต้องหลอกนะครับว่าพี่สาวของเขากำลังจะได้แต่งงานและเจ้าบ่าวก็เต็มใจจะจ่ายค่าสินสอดทั้งหมดด้วยซึ่งเจ้าบ่าวก็คือฟารานนั่นเองฟารานเนี่ยก็ตกใจอย่างมากครับว่าแลนโชเนี่ยใช้มุกนี้เลยเหรอแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยราจูก็ฟื้นขึ้นมาจนได้และฟารานเนี่ยก็เดินเรื่องให้การไล่ออกของราจูเป็นโมฆะแล้วหลังจากนั้นนะครับราจูก็เลยตัดสินใจที่จะไปสัมภาษณ์งานที่ทางมหาวิทยาลัยได้จัดขึ้นและก็บอกให้ฟารานเนี่ยไปคุยกับพ่อของเขาเรื่องที่เขาอยากจะเป็นช่างภาพมากกว่าวิศวกรโดยแรนโชก็ได้แอบเอารูปถ่ายที่ฟารานถ่ายนะครับแล้วก็จดหมายส่งไปให้กับช่างภาพที่ฟารานนับถือและช่างภาพคนนั้นเนี่ยก็สนใจที่จะจ้างฟารานให้มาเป็นผู้ช่วยของเขานะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยพ่อของฟารานก็เข้าใจและก็ได้ปล่อยให้ฟารานได้ไปทำตามความฝันส่วนราจูก็ก้าวข้ามผ่านความกลัวของเขาครับทำให้เขาเนี่ยไปสัมภาษณ์งานและก็ได้งานในบริษัทที่ดีที่สุดในตอนนี้ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ขอบคุณแรนโชมากครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกล้าที่จะทำตามใจตัวเองและพอเรื่องนี้ไปถึงผู้อำนวยการเขานั้นก็เลยต้องโกนหนวดตามที่เขาได้สัญญาเอาไว้ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกแย่มากครับที่แพ้ให้กับพวกแรนโชแต่ว่าเขานั้นก็ยังไม่ยอมแค่นี้ผู้อำนวยการได้บอกนะครับว่าเขาจะออกข้อสอบครั้งสุดท้ายด้วยตัวเองและถ้าหากว่าราจูกับฟารานไม่สามารถสอบผ่านได้พวกเขาก็ไม่สามารถไปทำงานได้และเมื่อเปียได้ยินข่าวเนี่ยก็รีบมาบอกแรนโชนะครับว่าพ่อของเธอเนี่ยวางแผนอะไรอยู่โดยเปียก็ได้แอบเอากุญแจห้องของผู้อำนวยการมาให้และก็หวังจะให้พวกแรนโชไปขโมยข้อสอบซึ่งแรนโชเองเนี่ยก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นครับแต่เขาเห็นแก่เพื่อนทั้งสองคนเขาก็เลยยอมทำตามแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็โดนผู้อำนวยการจับได้และแรนโชก็ถูกไล่ออกตามระเบียบซึ่งเมื่อเปียเนี่ยได้รู้ว่าพ่อของเธอไล่แรนโชออกเธอเนี่ยก็เสียใจมากครับแล้วก็โกรธพ่อของตัวเองก็เลยออกจากบ้านไปที่โรงพยาบาลส่วนแรนโชก็กำลังเก็บข้าวของออกจากห้องพักและในเวลาเดียวกันเนี่ยพี่สาวของเปียก็ดันเกิดปวดท้องขึ้นมาครับเหมือนจะคลอดลูกและในวันนี้เนี่ยก็ดันเกิดฝนตกหนักด้วยทำให้น้ำท่วมและการจราจรก็ติดขัดไม่สามารถไปไหนได้เลยครับแรนโชที่กำลังจะออกไปก็ได้เห็นพี่สาวของเปียใกล้คลอดอยู่ในรถและเปียเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มาบอกนะครับว่าจะต้องทำคลอดที่นั่นเลยไม่อย่างนั้นจะเกิดอันตราย แรนโชเนี่ยก็เลยอาสาจะช่วยพี่สาวของเปียเองครับโดยแรนโชกับเพื่อนเนี่ยก็เลยย้ายพี่สาวของเปียเข้าไปในห้องและแรนโชก็ได้ใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดของเขานะครับและก็สิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นขึ้นมาช่วยให้พี่สาวของเปียคลอดลูกออกมาได้สำเร็จซึ่งเมื่อผู้อำนวยการได้รู้ดังนั้นนะครับเขานั้นก็ซาบซึ้งใจอย่างมากที่แรนโชได้ช่วยชีวิตลูกสาวเขาเอาไว้รวมไปถึงหลานของเขาด้วยและหลังจากที่คลอดเสร็จแล้วนะครับแรนโชเนี่ยก็เดินทางออกไปอย่างเงียบๆผู้อำนวยการก็รีบวิ่งมาหาแรนโชและเขาก็บอกนะครับว่าเขาเป็นนักเรียนที่พิเศษมากๆในรอบหลายปีเขาเข้าใจในสิ่งที่แรนโชต้องการจะบอกทั้งหมดแล้วเขาจะไม่ไล่แรนโชออกแล้วและก็ยกปากกาของนักบินอวกาศให้กับแรนโชครับเพื่อเป็นการบอกนะครับว่าแรนโชคือนักเรียนที่ยอดเยี่ยมที่สุดของเขาซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยแรนโชก็ได้กลับไปสอบและเขาก็สามารถได้อันดับที่1แต่ว่าหลังจากการรับปริญญาเสร็จนะครับมันก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถติดต่อเขาได้อีกเลยหลังจากเรียนจบฟารานก็ได้เป็นช่างภาพที่โด่งดังแล้วก็มีหนังสือรวมรูปของเขาออกมาหลายเล่มราจูเนี่ยก็ได้ทำงานบริษัทใหญ่โตครับแล้วก็มีชีวิตที่มั่นคงแล้วในตอนนี้ระหว่างที่ฟารานกับราจูไปตามหาแรนโชฟารานเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้นะครับว่าต้องพาเปียไปด้วยเขาก็เลยย้อนกลับไปหาเปียแต่ก็พบว่าเปียเนี่ยกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับหนุ่มไฮโซคนนั้นราจูเนี่ยก็เลยต้องรีบไปหาเปียครับแล้วก็บอกนะครับว่าเขาจะตามหาแรนโชให้เธอนั้นเลือกว่าจะอยู่กับหนุ่มไฮโซที่ไม่เคยเห็นค่าเธอเลยหรือว่าจะออกไปตามหาแรนโชด้วยกันซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเปียก็ได้ตัดสินใจนะครับที่จะไปกับพวกเขาและก็หนีงานแต่งออกมาทันทีซึ่งหลังจากนั้นนะครับเมื่อทุกคนไปยังสถานที่ที่แรนโชอยู่พวกเขาก็พบนะครับว่าเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งที่แรนโชได้สร้างขึ้นเพื่อที่จะใช้รูปแบบการสอนในแบบที่เขาเชื่อแล้วสุดท้ายเนี่ยพวกฟารานก็ได้พบกับแรนโชตัวจริงครับพวกเขานั้นก็ดีใจมากครับที่ได้เจอกับเพื่อนอีกครั้งและเขาก็ได้ค้นพบความจริงเพิ่มอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือแรนโชเป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งมากๆและก็มีสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกจดสิทธิบัตรอยู่อีกหลายชิ้นซึ่งชื่อจริงๆของเขาก็คือพุนซุกนักประดิษฐ์อัจฉริยะที่ชาตูต้องมาขอร่วมธุรกิจด้วยนั่นเองและเมื่อทุกคนรู้เรื่องนี้นะครับก็ต่างตกใจอย่างมากโดยเฉพาะชาตูที่เขาหวังว่าจะประสบความสำเร็จมากกว่าแรนโชแต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าเขาต้องมาขอร่วมงานกับแรนโชในตอนนี้ส่วนเปียที่หนีงานแต่งมาเมื่อได้เจอกับแรนโชพวกเขาก็ได้กลับมารักกันอีกครั้งและสุดท้ายฟารานกับลาจูพวกเขาก็ได้พบเพื่อนที่รักของเขาที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาประสบความสำเร็จจนถึงทุกวันนี้และหนังก็จบลงอย่าง happy ending เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ความรู้เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่ในตำราเท่านั้นนะครับแต่เราต้องเรียนรู้จากโลกภายนอกประกอบควบคู่กันไปด้วยและก็รีบค้นหาในสิ่งที่ตัวเองรักพร้อมกับทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดผมเชื่อเลยนะครับว่าความสำเร็จมันจะตามมาในไม่ช้าอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับและมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละ1ดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ